สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาพบกับผมแสบคนนครอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีของดีมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่จะมาชมของดีนะครับ เรามาทราบช่องทางติดต่อแสบคนนครก่อนนะครับ ช่องทางติดต่อแสบคนนครมีอยู่ 3 ช่องทางด้วยกันครับ ช่องทางแรกติดต่อผ่าน LINE นะครับ LINE นะครับคุณลูกค้าสามารถสแกน QR Code ผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่องทางที่ 2 ครับ ติดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ 084-6969398 นะครับ ช่องทางที่ 3 ติดต่อผ่าน Facebook นะครับ Facebook ชื่อแสบคนนครนะครับ วันนี้เรามาชม ของดีนะครับ เป็น นี่ครับ เป็นปลาตะเพียนนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ ท่านใดที่ค้าขายอยู่นะครับ นี่ฮะ มีติดร้านไว้นะครับ ค้าขายดีนะครับปลาตะเพียนหลวงพ่อเดิมนะครับ ประมาณปีพ.ศ. 2490 นะครับ นี่เป็นของแท้นะครับ นี่คุณลูกค้าครับ ชมกันเลยนะครับนะไปไวๆนะครับ วันนี้มีอยู่รายการเดียวนะครับ นี่ปลาตะเพียน หลวงพ่อเดิมนะครับ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ อยากจะเก็บบูชาไว้ติดร้านนะครับ เอาไว้ เรียกลูกค้าค้าขายดีนะครับ นี่ต้องปลาตะเพียนนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับลูกค้า นี่ฮะ เก่าสวยเลยนะครับผู้ลูกค้า นี่ นะครับ มีมาให้เป็น1คู่เลยครับผู้ลูกค้า1คู่เลยนะครับ มีอยู่2ตัวด้วยกันนะครับ สำหรับปลาตะเพียนหลวงพ่อเดิมครับผู้ลูกค้า นี่ฮะ เก่ามากเลยนะครับ ท่านใดที่ สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามแสบคนนครได้นะครับ นี่ปลาตะเพียนหลวงพ่อเดิมนะครับผู้ลูกค้า นะครับ นี่ไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่นะครับ องค์เล็กๆนะครับ นี่ผมให้ดูนะเท่าฝ่ามือนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนึงนี่ครับผู้ลูกค้า นี่นะ เล็กๆนะครับ การันตีความแท้ครับผู้ลูกค้า สำหรับ พ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่สนใจอยากจะเช่าไป ติดร้านนะครับ นี่ฮะ เรียกลูกค้าค้าขายดีนะครับ ต้องปลาตะเพียนคู่นี้เลยครับปลาตะเพียนหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ผมแนะนำเลยนะครับ ปลาตะเพียนหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อ ทักทายแสบคนนครมานะครับ นะสำหรับ ปลาตะเพียนนะครับ นี่ฮะ คู่นี้ก็แบ่งปัน ในราคาที่ย่อมเยานะครับ แบ่งปันบูชากันนะครับ ท่านใดที่สนใจคู่นี้นะครับ ก็ทักทายกันเข้ามานะครับสำหรับปลาตะเพียนหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ โอเคครับ วันนี้แสบคนนครต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ามาพบกันใหม่ครับ วันนี้สวัสดีครับ